นี่ฮะถอดนี่กดลงสูตรแล้วใช่ไหมพี่
หมดแล้วถ้าเรา
อ๋อ
ไม่ถึงน้ำเราก็นี่ขยับรูลง
อ๋อถ้าน้ำมันลึกใช่ไหม
ใช่ ขยับรูลงไปรูบน
อ๋อ ถ้าน้ำมันลึกนะเพื่อนๆก็ถอดนี่แล้วก็
ขยับ
ขยับตัวนี้ขึ้นมาเสียบ
ถ้าน้ำตื้นก็เลื่อนรูลงไปเรื่อย
ถ้าน้ำตื้นก็เอาลงไปเรื่อยนะฮะโอ้เพิ่งมีความรู้เพิ่งเห็น <laughs> เพิ่งเข้าใจนะครับ นี่ก็เพิ่งจะรู้เลยว่าเข้าใจตัวนี้นึกว่าเขามีปุ่มกดนะครับ
นี่ฮะ
ก็เวลาเราถอดนี่ต้องมีทีมมาถอดให้เหรอ
นี่ถอดหรือเป็นชิ้นหรือเอาออกครึ่ง
อ๋อ อ๋อเอาออกทีละครึ่ง แล้วเดินออกข้างหลังหรือเดินออกไปนี่
เดินลงหน้า ตรงมุมเนี่ย
อ๋อ แล้วทำไมเขาถึงต้องทำยาวๆเงี้ย
อันนี้มันตัวถ่วงพอเราทำงานพอเราตักดินหรืออะไรมันจะขมำมันจะกระดก
ตัว อ๋อ ถ้าเราจะตักต้องหันไปทางนี้ใช่ไหม
ถ้าไม่มีถ่วง ใช่
อ๋อเหมือนเป็นตูด
แต่
นี้เหรอ
ปกติก็ทำงานได้สองข้างกันเนี่ย
อ๋อปกติถ้ามือยาวใช่ไหม
ทางหัวก็ได้ท้ายได้ ใช่
เออ บูมสั้นหรือตรงบูมยาวเนี่ยที่ขึ้นเนี่ย บูมสั้นก็เคยขึ้นไหม